ช่วงนี้กับ Shop Star Value ของเราที่ Shop Channel นะคะ ใครที่อยากให้ผิวหน้าของคุณสะอาด แล้วก็ผิวสุขภาพดีแล้วก็แนะนำตัวนี้ค่ะ เป็นแปรงไหมทำความสะอาดใบหน้ายูกิมายุค่ะ ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น รหัสสินค้าก็คือ 101845 Shop Price นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อในวันอื่นจะราคาอยู่ที่ 1,290 บาท แต่ว่าถ้าสั่งซื้อกับเราในวันนี้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม 9,000 ขออภัย 980 บาท โอ้ยถ้าบอกว่าหลักพันทำไมมันแพงกว่าเดิม ถูกกว่าเดิมค่ะ 980 บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะวันนี้นะคะ แต่ว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้แปรงทำความสะอาดหน้า กับการล้างหน้าปกติธรรมดาเนี่ยไม่ได้ช่วยหรอ ใช่แล้วการล้างหน้าปกติธรรมดาไม่ได้ช่วยให้ผิวหน้าของเรานั้นสะอาด แล้วก็ไม่ได้รับกรดอะมิโนที่เขาเรียกว่าโปรตีนเข้าไปในผิวด้วย แต่ถ้าคุณเลือกใช้แปรงตัวนี้ที่เป็นยูกิมารุคุณจะได้ด้วยค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุณอยู่กับแยมเองค่ะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงสั่งซื้อสินค้าของเราได้ทันทีค่ะ ที่เบอร์ 02-123-4999 แต่สำหรับใครที่เพิ่งรู้จักเจ้ายูกิมายุตัวนี้ จะมาแนะนำกันว่าดีกว่าการล้างหน้าด้วยมืออย่างไร หรือว่าดีกว่าการสครับผิวอย่างไรค่ะ ตัวนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นขนแปรง ขนแปรงตัวนี้เนี่ยเป็นเส้นไหมนะคะ เป็นเส้นไหมที่นุ่มมากคุณผู้ชม ให้ดูว่านุ่มจริงๆ นี่นะ รูปให้ดูว่านุ่มมากค่ะ นะคะ แล้วก็ที่เส้นไหมตัวนี้นะคะ จะมีโปรตีนที่ผิวของเราต้องการ หรือว่ากรดอะมิโนโปรตีน ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราสะอาดยิ่งขึ้นนะคะกรดตัวนี้จะเรียกว่าซิลเซซิรีนค่ะนะคะ ถ้าพูดว่ากรดจะน่ากลัวไปใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าเป็นสารอาหารที่ผิวของเราต้องการนั่นเอง จะอยู่ในเจ้าไหมตัวนี้ที่เป็นไหมธรรมชาติ 100% นะคะ นี่ให้ดูว่าขนนุ่มแล้วก็เวลาที่เราสครับหรือว่าเราแปรงไปบนผิวนะคะ ให้คุณผู้ชมดูว่านี่ยำแปรงไปที่หลังมือ ถ้าเป็นแปรงเราเคยคุ้นเคยกับพวกแปรงอยู่แล้วว่าพอเวลาแปรงไปแล้วอ่ะมันจะเกิดริ้วรอย แต่ตัวนี้ไม่ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า ไม่เกิดรอยแดงแล้วก็ไม่เกิดเส้นเหมือนเป็นริ้วรอยเลย เพราะว่าขนแปรงตัวนี้คุณผู้ชมคะจับไปแล้วนุ่มมากๆนะคะ อยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าขนละเอียดมากนะคะ ขนแปรงแต่ละเส้นแต่ละเส้นนะคะ ละเอียดจริงๆ เส้นเล็กและบางแล้วก็ถี่ละเอียดมากๆนะคะ ย้ำถึงความละเอียดให้ดูทุกมุมนี่นะคะ แล้วตัวตรงนี้ที่เป็นไม้ที่เป็นด้ามจับไม้ตรงนี้นะคะ เป็นไม้สนฮิโนกิ ไม้สนฮิโนกิตัวนี้ปกติแล้ว เวลาที่เรารู้ทราบกันดีว่า ไม้พอโดนน้ำมันจะยุ่ยจะเสียจะพัง แต่ว่าอันนี้ไม่ค่ะคุณผู้ชมไม้ตัวนี้นะคะ ทนน้ำได้ดีมาก คือไม่ยุ่ยไม่พังไม่แห้งไม่กรอบนั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นไม้สน แล้วก็ตรงที่เห็นเป็นสีทองก็คือทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองเคลือบมาเอาไปทองเหลืองชุบเงามาขัดเงามาด้วย แล้วก็จะมีสายเอาไว้คุณผู้ชมแขวน นี่นะคะเวลาใช้เสร็จแล้วดูแลกันอย่างไรไม่ยุ่งยากเหมือนกับแปรงสีฟันของเรานั่นแหละค่ะใช้เสร็จล้างให้สะอาดล้างน้ำสะอาดให้1ครั้งนะคะให้สะอาดแล้วก็แขวนไว้อย่างนี้ไม่ยุ่งยากไม่จำเป็นต้องแบบอุ้ยเอาอะไรเช็ดต้องไปอบไหมไม่จำเป็นดูแลรักษากันง่ายๆนะคะเวลาใช้ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูขนอีกครั้งหนึ่งนะคะลักษณะของขนแล้วก็การออกแบบออกมาเนี่ยนะคะมีความโค้งแบบนี้พอความโค้งแบบนี้เนี่ยบริษัทที่ผลิตเจ้ายูกิมายุตัวนี้ออกมานะคะเป็นบริษัทที่ผลิตแปรงมาสคาร่าเวลาเราปัดมาสคาร่าเนี่ยถ้าปัดกับขนตาของเราต้องได้ความโค้งระดับที่พอดีใช่ไหมคะขนตาของเราถึงจะเด้งจะงอนจะสวยตัวนี้ก็ออกแบบมาให้คล้ายกันแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบเพื่อที่เวลาขัดบนผิวของเราหรือว่าสครับบนผิวของเราแล้วเนี่ยจะได้ช่วยดูแลผิวของเราได้อย่างเต็มที่เวลาสครับนะคะให้คุณผู้ชมหมุนวนเป็นวงกลมแบบนี้ นี่นะคะทุกส่วนหมุนวนเป็นวงกลมแล้วก็เข้าตรงซอกจมูกอย่างเงี้ยก็สครับได้แบบนี้นะคะ ทุกส่วนให้หมุนวนเป็นวงกลมหมุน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 หน้าผากก็ให้หมุนเป็นวงกลมนะคะ หมุนได้เลยแบบนี้นะคะ ต่างจากการใช้สครับที่คุณเคยใช้แน่นอนปกติแล้วถ้ารู้จักกันก็จะใช้สครับเป็นแอปพลิคอตบ้างบอกอุ้ยเนื้อละเอียดบางท่านเนี่ยโอ้ยเป็นเกลือสปาที่ไว้ขัดตัวแต่นี้เราเอามาเป็นเม็ดเล็กๆขัดหน้าพวกนั้นจะทำให้ผิวของเรานะคะเป็นริ้วรอยแล้วก็ผิวเนี่ยจะเสียแล้วก็อักเสบได้นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเลือกใช้ตัวนี้ด้วยขนนุ่มๆโชว์ให้ดูว่าขนนุ่มจริงๆคุณผู้ชม นี่นะคะขนนุ่มๆตัวนี้ของแปรงค่ะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าขนนุ่มมากเวลาที่เราแปรงหรือว่าสครับลงบนใบหน้าของเราแล้วไม่ขูดไม่ขีดผิวของเราพร้อมที่จะเอาสิ่งสกปรกที่คาอยู่หรือว่าติดอยู่ออกไปด้วยแล้วก็บำรุงผิวของเราด้วยซิลเซรีซีนด้วยนะคะทำให้ผิวของเราได้กรดอะมิโนตัวนั้นหรือว่าเป็นกรดโปรตีนที่ผิวของเราต้องการทำให้ผิวของเรานั้นรู้สึกสดชื่นสะอาดสบายแล้วนะคะยังช่วยให้ผิวของเราลื่นแล้วก็นุ่มแล้วก็เนียนด้วยเวลาที่เราทาครีมหรือว่าบำรุงครีมเนี่ยครีมจะได้ซึมเข้าไปในผิวได้อย่างเต็มที่เหมือนเราช็อปครีมมาเนี่ยหลักพันปกติแล้วเนี่ยใช้กันไม่ถึงพันหรอกค่ะจะได้เนื้อครีมเข้าไปหรือว่าสารอาหารจากครีมเข้าไปแค่หลักร้อยเท่านั้นเองเพราะว่าหน้าของเราไม่สะอาดพอแต่ทีนี้ถ้าช่วยให้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะคุณซื้อครีมมา 1,000 ช็อปมาจะกี่พันกี่หมื่นใช้ตัวครีมนั้นช่วยเข้าคู่กับตัวนี้จะให้ครีมนั้นเข้าไปซึมได้ดีขึ้นเพราะว่าผิวของเราเหมือนการเปิดรูขุมขนให้สะอาดยิ่งขึ้นอ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วดูนุ่มๆของตัวขนแปรงแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไรนะคะอันนี้เนี่ยใช้เป็นสบู่ของ Argan Oil นะคะของ My Spa หรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีโฟมล้างหน้าอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าผสม cleanser จะเป็นโฟมล้างหน้าเจลสูตรน้ำสูตรไหนใช้ได้หมดบางท่านใช้สบู่ก็ใช้ได้ทำสบู่ให้เกิดฟองก่อนนะคะ จะมีอยู่2วิธีนี้โชว์เป็นวิธีแรกก่อนก็คือเอาสบู่ให้เกิดฟองแบบนี้นะคะเอาสบู่ให้เกิดฟองแบบนี้ นี่นะคะให้เกิดฟองเสร็จแล้วแล้วก็ถ้าสมมุติว่าหลังมือของแยมเป็นผิวหน้าของแยมนะคะคุณผู้ชมก็เอาถูไปได้เลยนี่นะคะ ถูไปได้เลยแบบนี้ แล้วก็ถูล้างปกตินะคะล้างไปปกติจะคางจะแก้มหน้าผากจมูกล้างไปปกติแบบนี้ถูถูถูไปเหมือนเราถูสบู่เหมือนเราล้างหน้าล้างโฟมไปเหมือนนวดหน้าไปด้วยในตัวและหลังจากนั้นนะคะพอเราลงพวกโฟมไปเสร็จแล้วหรือว่าลงฟองสบู่ไปเรียบร้อยแล้วให้เอาตัวแปรงนะคะจุ่มน้ำหรือว่าน้ำอุ่นจุ่มลงไปนี่นะคะ ให้แปรงเนี่ยเปียกน้ำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปรีดน้ำออกนะแบบนี้เลยแล้วก็ขัด เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ขัดผิวเป็นวงกลมแบบนี้ สครับไปเรื่อยๆแปรงไปเรื่อยๆเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่คืออีกหนึ่งวิธี นี่นะคะ แปรงลงไปแบบนี้นะคุณผู้ชม นี่นะคะเวลาที่แปรงเนี่ยให้ความรู้สึกว่าขนนั้นยังนุ่มแล้วก็นิ่มแล้วก็ละเอียดมากนะคะคุณผู้ชม ให้ดูว่าหลังมือของแยมไม่มีรอยเลยนี่ขนาดแปรงแรงพอสมควรนะเวลาใช้แปรงตัวนี้ก็ล้างหน้าเหมือนเราล้างหน้าปกติค่ะ1นาที2นาทีไปจนถึง3นาทีกำลังดีต่อวันนะคะแปรงแปรงแปรงสิ่งที่มันเป็นสิ่งสกปรกที่มันอุดตันอยู่ที่ผิวของเราเนี่ยมันก็จะหลุดออกมา นี่นะคะ แปรงแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่คือวิธีแรกนะคะ โดยการที่เราใช้โฟมเนี่ยทาลงไป ถูสบู่ลงไปก่อนหรือว่าถูโฟมลงไปก่อนฟอกลงไปก่อนแล้วค่อยใช้แปรงขัดหลังจากนั้นค่อยล้าง นี่นะคะล้างน้ำให้สะอาด ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้ เห็นชัดใช่ไหมคะว่าแบบอ๋อผิวจะดูใสขึ้นหรือว่าดูสะอาดขึ้นนี่ถ้าเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่ง ด้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วอยากจะโชว์ให้ดูว่าตัวแปรงเนี่ยไม่ได้ทำลายผิวของเรามากกว่าและจับนี้ยังไม่ได้เช็ดออกนะคะจับเนี่ยก็รู้สึกถึงความเนียนแล้วก็นุ่มกว่าปกติ นี่นะคะเนียนและนุ่มกว่าปกติจับอีกมือนึงเนี่ยจะเหมือนแบบว่า ก็ฟอกสบู่ไปเหมือนกันที่เห็นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้แปรงแต่นี้สครับขึ้นมือจะเหมือนแบบขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก นะถ้าเทียบกันดูดีๆแล้วก็อีกหนึ่งวิธีคือ ตอนแรกเนี่ยเราใช้การที่ฟอกสบู่ลงไปหรือว่าฟอกโฟมลงไปก่อนใช่ไหมคะอีกหนึ่งวิธีก็คือเราเลือกให้สบู่หรือว่าโฟมของเราเกิดฟองก่อน ทำได้2วิธีนะเอาแล้วแต่เราถนัดนะคะให้สบู่หรือว่าโฟมเกิดฟองก่อนแบบนี้ นี่นะคะ เกิดฟองเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรต่อ ก็เอาตัวหน้าแปรงตัวนี้นะคะ มาปาดโฟมนี้ไป นี่นะคะคุณผู้ชม ปาดโฟมนี้ไป แล้วก็นำมา ขัดหรือว่าแปรงที่ผิวแบบนี้ก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ฟองที่เยอะขึ้นด้วย นี่นะคะ ให้สครับเป็นวงกลม สมมุติว่าซอกนิ้วตรงนี้เป็นเหมือนจมูกของเรา ก็สครับแบบนี้นะคะ สครับขึ้นแบบนี้นะคะ หรือว่าแปรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุนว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 นพวกสิ่งสกปรกอุดตัน หรือว่ารูขุมขนที่มันกว้างเนี่ยนะคะ มันจะได้กระชับขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าขนแปรงอย่างที่เห็นเนี่ยพอเปียกน้ำแล้วเนี่ย ก็เป็นเหมือนแบบเป็นขนเส้นไหมเลย เป็นเหมือนขนสัตว์เลย แต่จริงๆเป็นเส้นไหม ซึ่งไหมเนี่ยก็เป็นของ เป็นเส้นใยของสิ่งมีชีวิตอยู่เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นไหมแท้ๆ 100% จะมีความนุ่มและนิ่มมาก พอเวลาที่เราสครับไปแล้ว หรือว่าเราแปรงไปกับผิวของเราแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะไม่รู้สึกว่าระคายเคืองเลย แล้วก็รู้สึกถึงความสบาย สุดๆเลยนะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่านี่สบายมากๆ นิ้วมือต่างๆอันนี้สครับให้ดูนี่สครับแรงพอสมควร แล้วก็ให้สังเกตว่าด้ามจับจับง่ายใช่ไหมคะ ถนัดมือ แล้วไม้ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นไม้ฮิโนกินะคะ เป็นไม้สนฮิโนกิ เวลาเปียกน้ำแล้วไม่ต้องกลัวว่าไม้มันจะยุ่ยนะ ปกติไม้เนี่ยเนื้อไม้จะยุ่ยจะพังจะผุออกมาใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ค่ะอันนี้แข็งแรงพอสมควร นะคะ นี่สครับให้คุณผู้ชมดู สครับแบบเต็มที่เลย จริงๆแล้วสครับแรงมากเลยนะยามทำเนี่ยแรงมากๆ แต่ว่าคุณผู้ชมถ้ากลัวก็เบาๆก็ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้คุณผู้ชมดูว่ามือจะแบบโอ้อันนุ่มขึ้น แต่ถ้าบอกอย่างนี้เนี่ยอาจจะเห็นภาพไม่ชัด แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่านุ่มขึ้น พอนี้สครับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสักประมาณ 3 นาที ก็ล้างหน้าของเรานะคะ ล้างออกนี่นะคะยามก็จะล้างเป็นมือแล้วกัน แล้วก็ล้างแปรงด้วย ตัวแปรงนะคะ พอล้างแล้วเนี่ยเราก็บีบให้น้ำมันออกไปนี่นะคะ บีบให้น้ำมันออกไปแบบนี้ แล้วก็แขวนนี่นะคะ แขวนให้แห้งเหมือนกับเราดูแลรักษาแปรงสีฟันของเรานั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งยากหรือว่าทำอะไรให้วุ่นวาย เดี๋ยวจะเช็ดมือละ นี่นะคะ ให้คุณผู้ชมดูว่ามืออีกข้างนึงมันจะแบบดูใสกว่าขึ้นมานิดนึง เพราะนี้เป็นการใช้ในครั้งแรก แต่ว่าความนุ่มแล้วก็ความเนียนที่แตกต่างขึ้นมาเนี่ยแหละที่มันแตกต่างออกไป นี่นะคะ เทียบให้คุณผู้ชมดู ถ้านี่เทียบให้ดูสองข้างก่อน มือด้านล่างและมือด้านบนจะเห็นได้เลยว่ามือด้านล่างผิวเหมือนใสกว่า ใสขึ้นมากว่า เนี่ย เช่นตรงเนี้ย จะใสกว่า ด้านบนนะคะ ด้านบนจับเนี่ยจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนยังมีขี้ไคลอยู่เลยอะ เนี่ยเอามือถูให้ดูก็คือขี้ไคลก็ขึ้นมาแล้วอะนะคะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยถูกสครับออกไปหมดแล้ว นี่นะ มือด้านนี้นะคะถูกสครับออกไปเทียบให้ดูสองข้าง เนี่ยจะผ่องกว่าเห็นชัดว่าสีจะแบบสว่างกว่า นะคะ คุณผู้ชมดูนะคะเปรียบเทียบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ดูนิ้วมือดูตรงแบบข้อตรงนี้ด้วยก็ได้เนี่ย แล้วผิวเนี่ยก็จะนุ่มกว่าด้วยทีนี้เนี่ยพอเราแปรงผิวของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่างจากการล้างหน้าปกติการล้างหน้าก็แค่เอาสิ่งสกปรกออกไปแต่ว่าที่มันอุดตันอยู่ที่ผิวมันไม่ได้โดนเอาออกไปด้วยเวลาที่เราทาครีมอย่างที่บอกว่ามันจะไม่ซึมเข้าผิวไปอย่างเต็มที่หรือว่าใช้แล้วไม่ได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่แต่ถ้าเลือกใช้แปรงตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะการล้างหน้าของคุณก็จะสะอาดยิ่งขึ้นแล้วก็ครีมที่เราทาแล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆที่เราตั้งใจหรือว่าหวังให้ครีมนั้นๆนะคะช่วยให้มันดีขึ้นเนี่ยก็จะเป็นไปได้อย่างที่ใจเราต้องการค่ะตัวนี้นะคะรหัสสินค้า 101845 ปกติแล้วถ้าคุณไปสั่งซื้อในวันอื่นจะ 1,290 บาทแต่ว่าถ้าคุณสั่งซื้อในวันนี้กับแปรงยูกิมารุตัวนี้นะคะราคาเป็นราคาพิเศษในวันนี้ 980 บาทค่ะน่าใช้ใช่ไหมคะตัวขนแปรงนุ่มมากๆซึ่งตัวขนแปรงตัวนี้นะคะจะมีซิลเซริซีนคือโปรตีนที่อยู่ในรูปของกรดอะมิโนที่ปกคลุมอยู่บนรอบเส้นไหมเราจะได้โปรตีนที่ผิวของเรานั้นต้องการด้วยเพื่อฟื้นฟูผิวของเราให้ชุ่มชื้นยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พอเราแปรงไปแล้วนะคะสิ่งสกปรกที่มันอุดตันตามรูขุมขนของเราก็จะช่วยขจัดออกหรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็จะได้ออกไปเผยผิวของเราให้สะอาดและสดชื่นยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเส้นขนของแปรงแต่ละเส้นแต่ละเส้นนะคะมีความบางก็จริงแต่ว่าแข็งแรงอย่างที่เราเห็นกันมีความยืดหยุ่นได้ดีทำให้เวลาล้างหน้าของเราแล้วเรารู้สึกว่าสบายแล้วก็นุ่มไม่ระคายเคืองผิวดูจากมือของแยมได้ทั้งสองข้างเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าสีเนี่ยมันต่างกันมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นด้านบนเนี่ยยังดูค้ำอยู่แต่ว่าด้านล่างดูใสขึ้น นะคะนี่นะให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ผิวเนี่ยจะนุ่มแล้วก็เนียนกว่านะคะทีนี้เนี่ยเราลงทุนซื้อครีมคุณภาพดีหรือว่าราคาสูงแล้วอยากให้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่แนะนำว่าให้ใช้แปรงตัวนี้สครับหน้าทุกครั้งเวลาล้างหน้าลงทุนในครั้งนี้ Shop Star Value กับเรา 980 บาทเท่านั้นนะคะถ้าสนใจรหัสสินค้า 101485 สั่งซื้อได้กับ Shop Channel ของเราค่ะ 02-123-4999 ค่ะและช่วงนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะขอบคุณผู้ชมที่ติดตามมากๆยำลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ